โอเคพวกคุณรู้จักเกมนี้ใช่ปะ Would You Rather อ่าคือวันนั้นอะสองวันวันเมื่อเมื่อเมื่อกี้เลยอ่ะเมื่อกี้ก็ได้เมื่อกี้ผมเมื่อเลื่อน YouTube อยู่แล้วผมเจอเจอเกมเนี่ยเจอเกมเนี่ยมันแนะนำให้ผมดูแล้วแบบ เอ้ยมันเกมเก่าแล้วนี่หว่าผมเลยแบบอยากลองทำบ้างอะเข้าใจปะ แบบช่องผมไม่มีคลิปจะลงมาเป็นเดือนแล้วอะ ผมเลยแบบอ๋อน่าสนใจคลิปอื่นๆเขาก็ทำกันดังเยอะแยะมากเลยผมอยากลองทำบ้าง <coughs> โอเคมาข้อแรกเลย เดทคนที่อายุหน้าตาเหมือนสิบสองหรือเดทคนที่อายุหน้าตาเหมือนแปดสิบผมเป็น pedo ครับ ที่เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์หนึ่งล้านกว่าคนเป็น pedophile เหรอวะ ยัดเค ยัดเค what the fuck โอเคข้อต่อไป อ่าฆ่าคนโดยการเขียนชื่อเขาลงโน้ตบุ๊กหรือ อ่าสามารถฮิวคนได้ หรือหรือแม้กระทั่งชุบคนได้ผ่านการจูบเหรอ พวกเอ่อ ถ้าคุณคิดดูดีๆนะเว้ยแบบคุณฆ่าคนคุณจะฆ่าทำไม ใช่ปะแบบคุณคิดดูคุณฆ่าคุณข้างฆ่าคนคุณได้เงินเนาะ ไม่ได้นอกจากคุณจะไปรับจ้างฆ่าคนใช่ปะแต่แบบ คุณคิดดูคุณแบบสามารถรักษาคนได้อะแบบเดินไปอยู่ดีโอ้ยไอ้เหี้ยนั่นเจ็บป่วยด้วยว่ะแล้วคุณแบบฮิวมันอะมึงเข้าใจปะ แบบ คุณรวยเลยนะเว้ยแบบแบบรักษาคนละหมื่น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 แบบมึงรวยแค่สิบคนมึงก็ได้เป็นแสนแล้วนะเว้ย เห็นไหมคนส่วนใหญ่เลือกตามผมคุณเชื่อผมยังผมเก่งนะเนี่ยผมฉลาดมาก ตอนต่อไปดีกว่า สู้หมาป่าด้วยมือตัวเองกับ เอ่อสู้สู้หมีด้วยดาบใหญ่ๆ โอ้โห สู้หมีด้วยดาบใหญ่ๆ <laughs> โอ้สู้หมีอยู่แล้ว ใครคุณมีดาบอ่ะคุณเข้าใจคุณสู้กับอ่าหมาหมาป่าใช่ปะคุณใช้มือตัวเองอ่ะมือเปล่าๆอ่ะกับหมีอ่ะคุณคิดดูคุณมีดาบใหญ่ประมาณสามเมตรเขาไม่ได้บอกเลยซ้ำว่าดาบมันใหญ่ขนาดไหนเพราะฉะนั้นผมเดาสามเมตร แล้วคุณแบบสู้กับหมีอ่ะชนะอยู่แล้วอู้ นั่นเห็นไหม ผมตอบตามคนส่วนใหญ่มาสองสี่ข้อแล้วเนี่ยประมาณนั้น ผมไม่ได้จะบอก คุณผมไม่ได้จะบอก ผมไม่เคยดูแฮร์รี่พอตเตอร์เลยชีวิตนี้ เพราะนั้นข้าม นั่นไง ระหว่างบารักโอบามากับมิตรลอมนี่ นั่นไงผมไม่รู้เรื่องการเมืองอเมริกาดิผมรู้จักแค่บารักอะ นั่น นั่น โยนตัวเองลงลาวาหรือจมน้ำในสึนามิ จมน้ำดิ เฮ้ยแต่ถ้าตายผ่านลาวามันจะแบบไม่เจ็บปวดมากกว่านะเว้ย แต่ถ้าเกิดคุณจมน้ำมันก็ไม่ทรมานเอ้ยแต่จมน้ำมันทรมานดิเพราะน้ำเข้าปอดเพราะนั้นลงลาวา เฮ้ย เกือบห้าสิบห้าสิบเคสตอนนั้นรับทราบ คุณเลือกอะไรระหว่างเป็นแวมไพร์กับเป็น werewolf อะ werewolf ผมไม่ชอบแดกเลือดตัวเอง แม่งรู้สึกแปลก เป็นหมาป่าคุณเป็น furry เลยนะเว้ย แบบ เป็น furry อะเพราะนั้นเป็น furry ดีกว่า นั่น เฮ้ย อันนี้ง่ายอยู่แล้ว อันนี้ง่ายอยู่แล้ว ผมเลือกเสียงอยู่แล้ว คุณขึ้นดูนะเว้ย คุณมีเสียงผู้หญิงอะคุณสามารถไปเกรียนคนได้เยอะขนาดไหน แบบ เกลียนอะเกลียน คุณเข้าใจแบบเดินไป เอ้ย สวัสดีครับปะจุยเยอะแล้วมึงก็เกรียนบอกว่าเป็นผู้ชายเนี่ยมึงเกรียนได้เลยนะเว้ย แถมได้คอนเทนต์ใน YouTube อีก นั่น เห็นไหมคนส่วนใหญ่เชื่อตามผม ผมบอกแล้ว เย็ดเค โอ้ กินขยะทุกอย่างที่คุณเจอกับ เอ่อ กิน อะไรวะ sea life อะเหมือนปลาใช่ไหมคล้ายๆปลาเออตามนั้น ที่อยู่ใต้ทะเล กินในถังขยะดีกว่า เพราะ ทำไมไม่มีคนคิดตามผม ถ้าคุณคิดดูนะเว้ยในถังขยะ มันมีของกินเยอะแยะเลยนะเว้ย แบบ สมมติคุณอยู่แบบ ข้างร้านอาหารอะคุณเจอถังขยะข้างร้านอาหารอะ มันจะต้องมีคนเอาขยะมาทิ้ง เอ้ย มันต้องมีคนเอาอาหารมาทิ้งทุกแบบทุกๆสามสี่วิอยู่แล้วอะ แต่ถ้ากินของใต้ทะเล คุณคิดดูคุณจะกินอะไร ผมไม่รู้ดิ ข้ามละ อ่า อ่าคนขับรถผมเมาดีกว่า ไม่อยากโดนขโมย คนขับรถเมาผมก็ขับแทนให้ดิ ยากอะไร เออ ไม่คิดเลย คิดดิ มีความสามารถในการมองทะลุกำแพงกับ มีความสามารถในการเป็นโจรแล้วหนีได้ มองเห็นทะลุทุกอย่าง คุ้มแล้ว สามารถแอบมองข้อสอบเพื่อนได้นะเว้ย แบบผ่านแบบผ่านผ่านทะลุมันอะแล้วดูข้อสอบมันได้เลยนะเว้ย น่าเห็นไหมคนส่วนใหญ่เชื่อตามผม ผมบอกแล้ว